ถ้าเราจะขอให้เพื่อนทำบางสิ่งบางอย่างให้แบบสุภาพนะคะ เราสามารถใช้โครงสร้าง Would you mind แล้วตามด้วยกริยาเติม ing ได้เลยค่ะ จะมีความหมายว่าคุณจะรังเกียจไหมถ้าจะทำจุดๆๆให้กับฉันหน่อย ยกตัวอย่างเช่น คุณจะรังเกียจไหมถ้าจะไปส่งฉันที่บ้าน คำว่าไปส่งฉันที่บ้านเราจะใช้ take me home take me home เราคำว่า take ค่ะมาใส่ ing ตามโครงสร้างนี้ ได้ว่า Would you mind taking me home? Would you mind taking me home? คุณจะรังเกียจไหมถ้าจะไปส่งฉันที่บ้าน ตัวอย่างที่ 2 บอกว่า คุณจะรังเกียจไหมถ้าจะช่วยลดระดับเสียงลงหน่อย ลดระดับเสียงเครื่องใช้ไฟฟ้าต่างๆ อุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์นะคะ เราใช้ turn down the volume turn down the volume ลดระดับเสียง ใส่ในรูป ing ค่ะ ได้ประโยคว่า Would you mind turning down the volume? เพราะฉะนั้นนะคะง่ายๆแบบนี้เลยเรามาฝึกแต่งประโยคกัน 2 ข้อค่ะ คุณจะรังเกียจไหมถ้าจะช่วยปิดหน้าต่างให้หน่อย ได้ประโยคนี้ว่า Would you mind closing the window? ข้อที่ 2 ค่ะ คุณจะรังเกียจไหมถ้าจะช่วยจดบันทึกหน่อย จดบันทึกเราใช้คำว่า take notes เพราะฉะนั้นประโยคที่จะได้ก็คือ Would you mind taking notes? Would you mind taking notes? ถึงตาทุกคนแล้วค่ะ ลองมาช่วยแฟแต่งประโยคที่ 3 กันนิดนึง คุณจะรังเกียจไหมถ้าจะปิดทีวีให้หน่อย ประโยคแบบนี้เราจะได้ภาษาอังกฤษว่าอะไร คอมเมนต์มาเลยค่ะ ฝ้ายรอตรวจให้